สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของ parts of speech นะคะ parts of speech ก็คือชนิดของคำซึ่งมีหลายชนิดมากๆเลยนะคะ จะมีชนิดอะไรบ้างเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ชนิดแรกนะคะ noun หรือว่าคำนามนะคะ ใช้เรียกแทนคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ เหตุการณ์ คุณสมบัติ แล้วก็นามธรรมที่จับต้องไม่ได้นะคะ เช่น boy, girl, pig, tiger, book, bag, library, temple นะคะ ซึ่งตัวอย่างประโยคนะคะ จะมีหลายหน้าที่มากๆเลยนะคะสำหรับ noun หน้าที่แรกก็อย่างเช่น My father is a doctor. พ่อของฉันเป็นหมอ ซึ่งในบริบทของตัวอย่างนี้นะคะ father นะคะเป็น noun ซึ่งเป็นประธาน ต่อไป noun ที่เป็นกรรมก็อย่างเช่น I bought a new car last month. ฉันซื้อรถใหม่เมื่อเดือนที่แล้ว ต่อไป noun ที่เป็นส่วนเติมเต็มนะคะนะคะ เช่น All I want is happiness. สิ่งที่ฉันต้องการก็คือความสุขนั่นเองค่ะ ต่อไปชนิดที่สองนะคะ pronoun pronoun หรือว่าสรรพนามนะคะ ใช้เรียกแทนคำนามเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเรียกชื่อซ้ำไปมาเวลาพูดถึงอีกในประโยคอื่นๆนะคะ อ่า เรามาดูสรรพนามประเภทแรกนะคะ สรรพนามประเภทแรกเรียกว่า subjective pronoun ทำหน้าที่เป็นประธาน ได้แก่ I, you, we, they, he, she, it นะคะ ตัวอย่างประโยคก็อย่างเช่น She is my girlfriend. เธอเป็นแฟนของฉัน ต่อไปประเภทที่สองก็คือ objective pronoun นะคะ ทำหน้าที่เป็นกรรม ได้แก่ me, you, us, them, him, her, it ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น Anne went to the park with him. Anne ไปสวนสาธารณะกับเขานะคะ ต่อไป possessive adjective นะคะ อ่า เป็นคำที่แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ต้องมีนามตามหลัง ได้แก่ my, your, our, their, his, her, its ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น That is my cat. นั่นคือแมวของฉัน ต่อไปก็จะเป็น possessive pronoun นะคะ ไม่ต้องมีนามตามหลัง สามารถใช้แบบเดี่ยวๆได้เลย ได้แก่คำว่า my, yours, ours, theirs, his, her, its นะคะ ตัวอย่างประโยคก็อย่างเช่น That cat is mine. แมวตัวนี้เป็นของฉัน ต่อไปนะคะ reflexive pronoun เป็นสรรพนามที่สะท้อนกลับไปยังคำนามหรือสรรพนามที่ทำหน้าที่ประธานในประโยค ข้อยังข้อสังเกตของสรรพนามประเภทนี้ ก็คือลงท้ายด้วย self จะเป็นเอกพจน์ หรือว่าลงท้ายด้วย self เป็นพหูพจน์นะคะ ได้แก่คำว่า myself yourself ourself themself himself herself itself นะคะ ตัวอย่างประโยคก็อย่างเช่น She does the makeup herself. เธอแต่งหน้าด้วยตัวของเธอเอง ต่อไปชนิดที่ สาม ของ part of speech นะคะ ก็คือ verb หรือว่าคำกริยานะคะ เป็นกลุ่มคำที่ใช้แสดงออกถึงการกระทำไม่ว่าจะแสดงออกทางกายหรือว่าทางจิตใจนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น eat sleep run read นะคะ ตำแหน่งของคำกริยานะคะจะวางหลังประธานในประโยค เช่น I read books every day ประธานก็คือ I ส่วน read ก็คือกริยานั่นเองค่ะ ต่อไปชนิดที่ สี่ นะคะ adjective adjective ก็คือคำคุณศัพท์ที่ใช้ขยายคำนามหรือประกอบคำนาม หรือว่าสรรพนาม เพื่อให้เราเห็นความหมายของคุณสมบัติของคำนามได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เช่น black white tall short นะคะ ตำแหน่งของคำคุณศัพท์นะคะ มี สาม ตำแหน่ง ตำแหน่งที่ หนึ่ง ก็คือวางหน้าคำนาม เช่น The black dog is running หมาสีดำกำลังวิ่ง ตำแหน่งที่ สอง ก็คือวางหลัง ตามหลัง verb to be เช่น The girl is lovely เด็กผู้หญิงน่ารัก ต่อไปตำแหน่งที่ สาม ก็คือตามหลัง linking verb นะคะ เช่น You look good today วันนี้คุณดูดี
ต่อไปชนิดที่ห้านะครับ adverb หรือคำกริยาวิเศษณ์ คือคำที่ใช้คำขยายคำกริยา คำคุณศัพท์ คำกริยาวิเศษณ์ หรือประโยคมักลงท้ายด้วยคำว่า ly นะครับ เราจะสามารถแบ่ง adverb ออกเป็นหมวดหมู่ได้ดังนี้ หนึ่ง adverb of manner คือคำที่ใช้อธิบายลักษณะ ท่าทาง อาการ เช่น beautifully แปลว่าสวยงาม happily แปลว่ามีความสุข slowly แปลว่าอย่างช้าๆ สอง adverb of place คำที่ใช้บอกสถานที่หรือคำให้ความหมายที่เกี่ยวกับสถานที่ครับ เช่น here ที่นี่ near ใกล้ far ไกลครับ ต่อไป สาม adverb of time คำที่ใช้บอกเวลาหรือมีเรื่องของเวลามาเกี่ยวข้อง เช่น before ก่อน after หลัง now ตอนนี้ ต่อไปข้อ สี่ adverb of frequency คำที่ใช้บอกถึงความถี่หรือความคำที่เมื่อแปลแล้วให้ความรู้สึกบ่อยถึงความบ่อยมาก บ่อยน้อยหรือไม่เลยนะครับ เช่น always แปลว่าเสมอ usually แปลว่าปกติ often แปลว่าบ่อย ต่อไป ห้า นะครับ adverb of degree คำที่ใช้บอกปริมาณหรือคำที่เป็นการเน้นย้ำ ส่วนมากจะขยาย adverb หรือ adjective นะครับ เช่น a bit แปลว่าค่อนข้าง a lot แปลว่ามาก extremely แปลว่าอย่างมากครับ นี่คือตัวอย่างประโยคนะครับ He speaks slowly เขาพูดอย่างช้าๆนะครับ adverb วางไว้ข้างหลัง verb นะครับ We always speak Thai ครับ พวกเราพูดไทยสม่ำเสมอครับ ต่อไปข้อ หก นะครับ preposition หรือคำบุพบท คือคำที่เอาไว้หน้าคำนามหรือคำสรรพนามนะครับ เพื่อเชื่อมคำนามหรือคำสรรพนามนั้นกับคำอื่นนะครับ ตัวอย่างคำที่สามารถใช้เป็น preposition ได้นะครับ about after as at before by for in into of on to with without ตำแหน่งของ preposition จะวางไว้หน้าคำนามนะครับ ตัวอย่างประโยค The class starts at nine o'clock. คาบเรียนเริ่มตอน เก้าโมงครับ ต่อไป conjunction ครับ หรือคำสันธาน คือคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำวลีหรือประโยคนั้นเข้าด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่ง coordinating conjunction คือคำเชื่อมหรือประโยคสองอันเข้าด้วยกัน โดยสองข้อความที่ถูกเชื่อมนั้นจะต้องมีน้ำหนักหรือความสำคัญเท่ากันนะครับ เช่น and yet but or so nor neither or for แปลว่าเพราะนะครับ and แปลว่าและ nor neither แปลว่าไม่ทั้งนะครับ but แปลว่าแต่ or แปลว่าหรือ yet แปลว่าแต่ยัง so แปลว่าเพื่อที่นะครับ สอง subordinating conjunction คือคำเชื่อมประโยคใจความรองเข้ากับประโยคใจความหลักนะครับ เช่น after because if although before since that unless until when As soon as after แปลว่าหลังจากนะครับ Because แปลว่าเพราะว่า if แปลว่าถ้าหาก although แปลว่าถึงแม้ว่า before แปลว่าก่อน since แปลว่าตั้งแต่ that แปลว่าเพราะนั่น unless แปลว่าเว้นแต่นะครับ until จนกระทั่ง when ในขณะที่ as soon as ทันทีที่นะครับ ต่อไปข้อ สาม correlative conjunction คือคำสันธานที่อยู่กันเป็นคู่และใช้คู่กันเสมอได้แก่ either or neither nor not only but also either or แปลว่าไม่ก็นะครับ neither nor แปลว่าไม่ทั้งจุดๆและทั้ง not only but also แปลว่าไม่เพียงแต่จุดๆแต่ยังนะครับ ตำแหน่งของ conjunction นะครับ อยู่ระหว่างสองคำ สองวลี สองประโยคครับ ตัวอย่างประโยคเช่น I love cake and ice cream ฉันชอบเค้กและไอศกรีมนะครับ She brushes her teeth and washes her face before bed. เธอแปรงฟันและล้างหน้าก่อนเข้านอน ต่อไป My brother likes Bo but he never says a word to her. น้องชายของฉันชอบโบ แต่เขาไม่เคยพูดคำนั้นออกมาเลย แปด นะครับ interjection คำอุทาน คือคำสั้นๆที่ใช้แสดงอารมณ์ครับ ตำแหน่งของ interjection ครับ คำอุทานมักวางอยู่หน้าประโยคเสมอ เช่น oh ตกใจนะครับ ตัวอย่างประโยคคือ oh what a surprise ต่อไปนะครับ hush แปลว่าจุจุตัวอย่างประโยคเช่น hush the baby is asleep ต่อไปนะครับ bravo แปลว่าชัยโย เช่น bravo well done ต่อไปนะครับ ah ตัวอย่างนะครับ I am happy ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอนเรื่อง part of speech นะครับสำหรับวันนี้ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้สนุกกับการเรียนและได้รับความรู้จากสิ่งที่เราได้มอบให้ไปนะครับขอบคุณครับ